เป็นหน้าที่ของเราต้องดูแลความเรียบร้อย เสียงผู้หญิงอ่ะ
เอาเฮ้
เอ้าไปตบผู้หญิงทำไมเล่า
ไอ้นี่เขาไม่หัน
ไอ้มันไล่ปั้มเข้ามา
เดี๋ยว
เร็วจริงๆ
เร็วที่สุด
เป็นผู้ชายคิดไล่ปั้มผู้หญิง
ไอ้นาสตีน ด่ามัน
ด่ามันเลยไหม ไปซะถอยไปซะ
ไป
กูไม่ถอย
ถอยไม่ถอย
เออเออเออถ้าเออเออถ้าเออเออ
เฮลเอาเฮลเฮล
เอา ให้ไหวนะให้ได้นะ
ไอ้ต๊อกเอา
ไม่ต้องห่วง
เออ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 ถ้าเออเออถ้าเออเออ
เฮลเอาเฮลเฮล
ต่อสู้กันมานานนักต่อสู้กันมานานนัก
เรามาหยุดพักที่นายายเพชรเฮลเอาเฮลเฮล
นายเพชรก็อยู่ข้างวัดนายเพชรก็อยู่ข้างวัด
ส่วนนาตะพัดแล้วก็อยู่ข้างเวทเฮล
เฮลเอาเฮลเฮลยายเพชรเดินขผัดขผัด
เอาเฮล
ยายเพชรเดินขผัดขผัด
ส่วนตาพัดแล้วก็บนว่าเพชรเฮลเอาเฮลเฮล
ตาพัดโมโหตาเพชรตาพัดโมโหตาเพชร
เลยจับยายเพชรแล้วไปเย็ดหลังวัด
เดี๋ยวอะไร
ฮะ
จับอะไร
จับยายเพชรไปเอ็ดหลังวัด
ไปเลยนะ ขอชัดๆเลย
ไปจับยายเพชรไปเอ็ดหลังวัด
จับตะเปะ
อ๋อไปเอ็ดหลังวัดถอยไป
อ๋อ
เฮ้ยพวกมึงคนไทย คำสั่งไม่อยู่แล้ว มีเล่มเข็มมันห้าพก
ระวังตัวด้วย
พ่อเข้ามาไอ้นม
คนไทย
ไอ้หนุ่ม
กล้าเรียกไอ้หนุ่มซะด้วย
อ้าวสั่งสอนมันมันไม่รู้จักเรา อ้าว
หยุดอยู่นี่นะ เกิดอะไรขึ้น
ไอ้ใครวะ
เฮ้ยยังไง
นี่มึงอยู่ฝั่งนี้
ใจเย็นซะก่อน
ทำไมอ่ะ
มึงเหี่ยวแล้วใกล้ตายแล้วกูอยู่ที่นี่ดีกว่า
มึงอยู่ใคร
อยู่กับพี่ครับ
อยู่กูทำตัวดีๆนะ
กูอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าไอเนี้ยต้องมีอะไรแน่
ไอ้มังอะไร เรื่องนี้มึงต้องเคลียร์
มันจ้องจะกัดมึงอยู่
คนไทยพวกอาวุธมึงเห็นไหมถ้าเรื่องนี้มึงไม่เคลียร์ ถึงองค์พระมหากษัตริย์แน่
ท่านไม่ต้องกลัว เจ้านั้นกลับสู่แผ่นดินก่อน ส่วนตรงนี้เดี๋ยวข้านั้นจะเคลียร์ปัญหาให้
นี่
ฝากไว้หน่อยเคลียร์ให้ด้วย
ตั้งแต่ขายเบอร์เล่นลิเกดีขึ้นเยอะมึงอะ
ไป
เคลียร์ปัญหาคนอื่นปัญหาตัวเองเอาตัวเองไม่รอดเลย
ยาลดความอ้วนกูก็มีขายนะ
นี่มันคิดขายของอยู่เนี่ย
ท่านเป็นใครกัน
ขวัญชัยนามของข้าพเจ้า
ส่วนข้าให้นามว่ามังลาย เป็นอาหารในแผ่นดินพม่านี้ การที่เจ้านั้นจะมาคิดทำร้าย คนในแผ่นดินพม่าเช่นอย่างข้า เจ้านั้นคิดผิดแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันอาวุธที่เจ้านั้นถือมา ปลดออกไหมเดี๋ยวนี้
ข้าคงจะทำตาม เงื่อนไขของเจ้าไม่ได้ เพราะสหายของเจ้า ปลุกปล้ำอนาจารคนไทย เท่ากับดูถูกหญิงเพศแม่ หากแม้นเจ้าต้องการขัดขวาง โยนดาบให้ศัตรู
หาไม่เจอ
นี่อะไรของมึงเนี่ย
เอาอาวุธให้ศัตรูเยอะแยะเนี่ย
ก็หาไม่เจออ่ะ
เรามาสู้กัน ถ้าหากว่าข้าสู้เจ้าไม่ได้
นี่กระบองนพรัตน์ปะเนี่ย
จะลงโทษใครยังไงก็เชิญ
เข้ามา
มาตรฐานลิเกไทยร่วมสมัยทีมงานนพรัตน์ไม้หอมนำเสนอพระคุณท่าน
จัดการมาเลย อย่ามายุ่งเลยนะ
เอาสิ
เมื่อเราพ่ายแพ้ แก่ท่าน ก็จงประหารชีวิต
ไม่ต้องทาหรอก
ไม่ต้องเมตตาข้าสักนิด อย่าปล่อยชีวิต เราไว้ เมื่อมังรายเสียท่า ทำไมไม่ฆ่า มังราย เอาสิวะ
จะตายแล้วยังเล่นเสียง
เล่นเสียงซะด้วย
เอามั่งเอามั่ง อย่าปล่อยให้เด็กมันเกิด
หน้าขโมยกล่องเสียงเหลือเกิน
เล่นเสียงมั่ง
แหวนย่อมระงับ แหวนได้ ด้วยการที่ไม่ จองเวร ไม่แก้แค้นเคี่ยวเข็น ฟังไว้เป็นเงื่อนไข เห็นคนเซ แล้วไม่ซ้ำ นี่คือศีลธรรม คนไทย
นี่เหรอเว้ย
รู้หรือเปล่า
คนไทยเนี่ยเขาไม่ซ้ำกันหรอก
ไม่ซ้ำแต่กระทืบเลยอ่ะ
นี่เจ้าหมายความว่า เจ้าจะปล่อยชีวิตข้าอย่างนั้นเหรอ
บิดาและมารดาครูบาอาจารย์สั่งสอน
ยังอยู่อีกนะ
พูดอะไร
ก็บอกบิดา
ไม่ข่มเหงบุคคลที่ด้อยกว่า เพราะฉะนั้น ฆ่าคนไม่มีทางสู้ก็ตายเปล่า มิใช่ชายชาติทหาร เราต่างชาติต่างศาสนา แต่เราไม่มีเรื่องบาดหมางต่อกัน ถึงแม้เจ้าจะเป็นพม่า แต่เจ้าก็ไม่ได้เป็นโรคโควิดเพราะฉะนั้น
ไอ้นี่ดูข่าวมาก
เขาไม่ได้รังเกียจเจ้า
ชีวิตของข้านั้นตั้งแต่มาอยู่แผ่นดินพม่า ข้าไม่เคยมีเพื่อนคนไทย
หลักการแล้ว
ที่จิตใจอันประเสริฐอย่างท่าน
ถามสักคำหนึ่งเถิด
ว่า
เจ้ามาจากตลาดสดมหาชัยหรือไม่
ไปไกลกูเลยนะถ้ามาไปไกลเลยนะ กูตีเลยนะจริงนะ
นั่นคืออดีตของข้าที่ข้านั้นเคยปา
อะไรนะ
<laughs> เคยขายปลา
อ๋อ
เคยขายปลาอยู่ตลาดมหาชัย
เคยขายปลา ไม่เป็นไรแล้วตอน
ตอนนี้อยู่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ปิดไปแล้ว
เดี๋ยวโควิดมา
อ๋อทุกวันนี้จะกินกุ้งมหาชัยกูต้องนั่งสแกนกุ้งทีละตัวนะ
อ๋อ
กลัวติดโรค
ในเมื่อข้าได้พบเจอท่านข้าต้องการอยาก จะเป็นเพื่อนกับท่าน
เฮ้ยยาย
ท่านจะว่ายังไง
ไม่เอาไม่เอา
มันไม่ใช่ปัญหา คบเพื่อนต้องคบกันที่ใจ เพราะฉะนั้น คนเราลิ้นไม่มีกระดูกวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่าง
ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมรู้เห็นฟ้าดินเป็นพยาน
ถูกต้อง
แปลวน้ำสาบานมา
เอาน้ำมา
เอา
ข้าจะคบใครแต่ละคนข้าต้องวัดใจต้องดูใจ
ต้องสาบานใช่ไหม
ต้องสาบานเป็นเพื่อนเสียก่อน หรือถึงจะเป็นเพื่อนกันได้
แล้วแต่ท่าน
แน่ใจเหรอ
แล้วแต่ท่านถ้าท่านสะดวกจะเป็นพ่อเราก็ได้
เป็นเพื่อนก็พอแล้ว
เป็นเพื่อน
โธ่
เออเป็นเพื่อน
ไอ้นี่ไม่น่าคบเลยวันนี้
กูก็เริ่มไปละกูก็ว่าใช่ละ ทำให้หน้าตึงเข้าไว้
ชอบล้อเล่นเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ฟ้าดินจงเป็นพยาน
ฟ้าดินจงเป็นพยาน
ฟังอะไร
ข้าขวัญชัย
ข้าขวัญเมือง
คนละเรื่อง ไม่ใช่คนละเรื่อง
อ๋อ มีขวัญเหมือนกันปะล่ะ
จะขอเป็นมิตรที่ดีต่อมังลาย
ขอเป็นมิตรที่ดีต่อกัน
ไม่คิดคดทรยศไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้า
ไม่คิดคดทรยศ ใช่
สาธุ
สาธุ หากใครคิดคดทรยศขอให้มันชิบหายวายป่วง
แค่นี้ก็แย่อยู่แล้ว
ข้าจะขอสาบานเช่นกัน
ที่นี่เล่นดีนะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หลักการเหลือเกินตั้งแต่เบอร์เหลือเนี่ย
ไอ้อนันต์กับนพรัตน์ไม่หอม จะตายไปพร้อมกัน
ก็ตีนเลย แล้วกูจะไปก่อใครแดกละทีเนี้ย
อ้าวมึงสาบานมั่ง
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหากวันใดข้าคิดคดทรยศ ขอให้ข้าเจริญเจริญรุ่งเรืองเถิด
เฮ้ย
คิดคดทรยศมีอันเป็นไป
จะชวนเราต้อง
ขอให้มีอันเป็นไปยกเว้น
ไป
แยกออกไปตั้งคณะตัวเอง
มึงยังหวังจะเป็นตะโผเองอีกเหรอ
เอาโถ พ่อเป็นพระเอกได้อยู่
ไลฟ์ ไปไลฟ์สดคนเดียวไม่มีใครดู
เอาแอบไลฟ์สดเลยเนี่ย
ไลฟ์สดต้องอาศัยเมียเฮีย
คนดูมึงเชื่อไหมคนดูเยอะกว่าคณะพวกมึงด้วย
เอาเหรอ คนดูเท่าไหร่ยอดอะไร
จริง
อุ้ย200 กว่าเกือบ300นี่
ยอดวิว 300
นั่นเขาแต่งชุดลิเกกวาดบ้านด้วย เนี่ย ถึงไหนแล้วเนี่ย
ปิดได้เลย
นนท์
ตอนปูมึงก็บอกให้กูกินให้หมดไอ้จัดแล้วตักมาซะเต็มแก้วเลย
เอา ในฐานะที่กูก็เป็นเพื่อนมึงเราก็ต้องร่วมสาบานด้วยกันเพราะฉะนั้นไอ้ก๊อฟ
เอ้า
ไอ้บ้ามึงกินทั้งหมดแล้วกูจะ โอ้โห
ขอโทษสิงตีขึ้น
ฮะ
มันตีขึ้น
ชิบหายแล้วกูก็ไม่สาบานเขาเลยเป็นไรเหลือหน่อยก็ยังดีวะ
น้ำที่ไหนเนี่ยทำไมอุ่น
ให้เด็กไปต่างอ่าง
อ่างล้างตีนป่ะมึงดูดิ
กูว่าแล้วหน้าบ้านใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรสาธุแดกน้ำอ่างล้างตีไปแล้วไป
ข้าดีใจนะ ที่เจ้านั้นได้รับเรานั้นเป็นเพื่อนไว้มีโอกาสก็ได้พบกัน เดินทางไปไหนก็ระวังตัวด้วยนะ
โชคดีแล้วกัน
เชื่อใจมันได้วะกูไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่นะ